โอเคครับ วันนี้ก็มาลองสุ่มดูอีกทีนะครับ เช้าวันอังคารแล้ว เดี๋ยวมาดูอาหารกันดูนะ อาหารมันจะยังอยู่เหมือนปกตินะ แต่เริ่มน่าจะเริ่มยุบๆไปแล้ว น่าจะเริ่มเหมือนเน่าๆไปแล้ว เดี๋ยวสายๆค่อยไปดูอีกทีนึงนะ แต่ว่าตอนนี้ตั้งกล้องลงก่อนว่าจะมีอะไรเข้าไหม เมื่อวานนี้ฝนตกหนักนะ นึกว่าจะโดนพัดหรือว่าโดนกินไปบ้างแล้ว แต่ว่าเหมือนจะยังอยู่ปกติ แต่ว่ากล้วยน่าจะเริ่มเหี่ยวไปแล้ว เดี๋ยวตอนนี้6 โมงกว่าแล้ว มาถึงก็รีบมาเมื่อกี้6 โมงครึ่งกว่าแล้วนะ6 โมงประมาณเกือบ40แล้ว แต่ว่ายังไม่มืดเอ้ยยังไม่เช้าเท่าไหร่ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกเดี๋ยวมารอลุ้นกันดูนะ ว่าวันนี้จะเข้าไหมนะครับ แต่แปลกใจนะครับตั้ง4-5 วันแล้ว ยังเหมือนเดิมนะ ถ้าเป็นจุดอื่นเนี่ยมันกินหมดแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันดูว่าจะมีเข้าไหมเนาะมีเวลาสักพักนะครับ2-3 ชั่วโมง อาจจะไม่ได้อยู่นานเหมือนวันก่อนนี้นะ ถ้าเกิดไม่เข้าคงจะสักสายๆสัก8-9 โมงคง อาจจะเดินวนเลาะๆดูแถวนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียเที่ยวโอเคครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันดู เรียบร้อยไปหนึ่งตัวแล้วนะ เกือบไม่ได้ยิง คือจุดที่ตั้งกล้องกับมุมที่มันยิง กับมุมที่ผมยิงนี่มันคนละมุมกันนะ มุมที่ยิงนี่มุมสูงเลยมองไม่ค่อยเห็นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ตะข่ายกันยุงบังหน้าด้วยนะ มันก็มองไม่ค่อยชัดด้วย แต่ว่าอย่างน้อยหนึ่งตัวแล้วนะ เดี๋ยวค่อยไปดู เฮ้ย ในที่สุดก็สำเร็จนะครับ โอเค เดี๋ยวมารอต่อไปว่าตัวใหม่จะเข้ามาไหม คือวันนี้ใส่เก็บเสียงนะ เพราะว่าต้องการความยาวของปืนก็เลยใส่เก็บเสียงมาด้วย หนึ่งตัวแล้วนะครับ แต่ว่าไม่รู้ภาพจับได้หรือเปล่า โอเคครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันดูต่ออีก ว่าจะมีตัวใหม่เข้ามาไหม อันนี้มันตัวหน้าแหลมนะ ไอตัวหน้าแหลมผมไม่ยิงนะ แต่ว่าเสียงกระรอกอยู่ข้างบนยังไม่ลงเลย แต่ว่าตัวนี้ตัวไอ้หน้าแหลมๆนี่ก็ปล่อยมันไปนะ แต่ว่าตัวนี้เสียงกระรอกร้องเต็มเลย แต่ว่าไม่ลงนะ ร้องเหมือนเรียกหาคู่นะ เรียกผสมพันธุ์กันนะ เดี๋ยวผมจะดูก่อนว่าถ้าตัวไหนอยู่ เห็นตัวแล้วอยู่ในระยะที่ยิงผมจะยิงเลยนะ เพราะว่ามีเวลาจำกัด วันนี้จะไม่ให้มันลงกิน แต่ว่าตัวนี้ปล่อยไปนะ ตัวนี้ปล่อยไป เพราะว่ามันตัวเล็ก มันตัวเล็กปล่อยไปนะ โอเค เดี๋ยวรอดูต่อไปว่าจะมีกระรอกเข้าไหม แต่ว่าดูตอนนี้ได้ยินเสียงกระรอกเต็มเลย อย่างน้อยสามสี่ตัวแล้วตอนนี้ แต่ว่ายังไม่ลงกินอาหาร โอเคครับ สองตัวแล้วนะครับ สองตัวแล้ว สำเร็จ สำเร็จ วันนี้ถือว่าสำเร็จนะ สองตัวแล้ว คือตั้งเป้าไว้สองตัวนะ แต่ว่าถ้ามันเข้ากว่านั้นก็เอานะครับ เพราะว่ารอมานาน โอเคครับ อย่างน้อยสองตัวแล้วครับ สองตัวแล้ว เดี๋ยวรอต่อไป สองตัวไม่พลาดเลยวันนี้ ว้าว สามตัวแล้วครับ สามตัวแล้ว โอ้ย วันนี้ถือว่าเข้าเยอะนะ เพราะมันเป็นวันที่ 5 แล้ว สามตัวไม่พลาดเลยนะ นั่งต่อนะครับ นั่งต่อ นานๆ มาครั้ง ไอตัวหน้าแหลมกลับมาแล้วนะครับ ตัวหน้าแหลม ไม่รู้ว่าเป็นตัวเดิมหรือเปล่านะ แต่ว่าตัวหน้าแหลมส่วนมากมันจะกินเยอะเลยนะ มันจะวนไปเวียนมาอย่างนี้แหละ เห็นไหม ตัวนี้เขาไม่นิยมกินกันนะครับ รู้สึกว่าตัวนี้จะอยู่ในบัญชีรายชื่อด้วยนะ อยู่ในบัญชีรายชื่อด้วย ก็โอเคนะครับ ปล่อยมันไปนะครับตัวนี้ ถึงยิงไปก็มันตัวเล็กแล้วมันไม่อร่อยนะ มันจะสาบๆ หน่อย ลุงบอกว่าจะสาบๆ หน่อย เพราะว่ามันกินได้ทั้งแมลง ทั้งสัตว์ตัวเล็กด้วยนะตัวนี้ เท่าที่ดูนะ แล้วก็กินผลไม้ด้วย กินได้หลายอย่าง ฟันมันจะเหมือนกับสุนัขอะ เหมือนกับหมาเลย มันจะมีเขี้ยว จะไม่เป็นฟันแท้เหมือนกระรอก โอเคครับ ตอนนี้ก็เกือบ 9 โมงเช้าแล้ว เงียบเลย กระรอกมันจะเข้าช่วงเช้าๆ เลยนะ ประมาณเริ่มสว่าง เริ่มจะมีแสงจนถึงสามตัวนี้นะ ก่อน 8 โมงนะ เข้ามาสามตัว ตอนนี้ผมซุ่มมาอีกประมาณเกือบชั่วโมงแล้ว มีแค่ตัวหน้าแหลมนะ เวียนกลับมาแล้ว เดี๋ยวจะดูอีกก่อนว่าสัก 9 โมง 9 โมงถ้าเกิดไม่มีตัวอะไรลงมา เดี๋ยวผมจะไปดูตัวกระรอกนะ ที่ยิงไว้เมื่อกี้สามตัวจะครบไหม โอเคครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันดู เดี๋ยวนั่งซุ่มสักแป๊บก่อน เพราะว่าถ้าออกไปตอนนี้ก็เผื่อมันมาวนเวียนแถวนี้นะครับ เดี๋ยวจะเสียดาย โอเคครับ สี่ตัวแล้วนะครับ โอ้ย เมื่อกี้มองไม่เห็นนะว่ามันอยู่ข้างล่าง สี่ตัวแล้วนะครับ สี่ตัวแล้ว ตอนนี้ 9 โมงก็ยังเข้าอยู่นะ เดี๋ยวรอลุ้นอีกทีว่าจะมีเข้าอีกไหม จะนั่งจนหมดเลยวันนี้ ไหนๆก็มาแล้ว โอเคครับผม รีบยิงไม่ใช่อะไรหรอก กลัวไม่ได้ยิง รีบด้วยนะครับ โอเคครับ สี่ตัวแล้ว เดี๋ยวค่อยไปเช็คดูว่าจะครบไหม ยิงตกสี่ตัวก็ใช่ว่าจะได้สี่ตัวนะครับ บางที เพราะว่ายิงแล้วก็ทิ้งไว้เลยนะ ไม่รู้ว่ามันตายหรือเปล่า บางตัวก็อาจจะขาดได้ เดี๋ยวรอให้สักสายๆก่อน ให้เงียบอีกสักแป๊บก่อน เดี๋ยวค่อยไปดู โอเคครับผม โอ้ ไหนๆก็เสียงดังแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเก็บ เดี๋ยวไปลองดูดีกว่าว่าจะครบไหม เพราะว่าเมื่อกี้เสียงดังมันน่าจะไม่เข้าซ้อนกัน เดี๋ยวเดินไปเก็บก่อนนะครับ แป๊บนึงก่อน เดี๋ยวไปดูก่อน เผื่อไม่ครบ โอเคครับ ขอไปเก็บมาแล้วนะ ครบนะ ครบทั้งสี่ตัวนะ คือเนี่ยครับ สี่ตัว สี่ตัว สี่หางนะ มันเลือด โชคดีที่ไปหยิบก่อนนะ เพราะว่าแมลงวันกับมด แมลงวันกับมดมาแล้วนะ คือผมเคยไปยิงแต่ก่อนเนี่ย <coughs> ยิงแต่เช้ามืดนะ พอไปดูอีกทีมดเป็นล้านเลย มดแบบมันเยอะอะ แบบรุมทั้งตัวเลยจนผมต้องทิ้งนะฮะตัวนั้น เพราะว่ามันรุมแบบถอนขนจนหมดเลยนะ ภายในเวลา 2-3 ชั่วโมงนี่แบบมดป่านั้นอะเยอะมากเลย มดไอตัว มดเหมือนมดคันไฟนะ แต่ออก ไม่รู้มดคันไฟหรือมดดำนะแบบรุมทั้งตัวเลยกระรอกนี่แบบ เห็นช่องกระรอกนิดเดียวจนแบบขนมันร่วงอ่ะเหมือนกระรอกเน่าเลยแต่จริงๆมันรุมนะประมาณ 2-3 ชั่วโมงนี่ผมก็เลยต้องทิ้งไปเลยเพราะว่า มันกัดเยอะเกินนะมันกัดเยอะเกินจนกระรอกไม่สวยเลยนะโอเคครับ อันนี้พอเลือดออกมาพวกแมลงวันแล้วก็ บางทีแมลงวันมันก็จะมาไข่บนตัวกระรอกนะครับแล้วก็ มดนี่แหละโอเคครับ4 ตัวนะ4 ตัวฟุกแล้ววันนี้เดี๋ยวจะนั่งดูสักพักก่อน ถ้าไม่มีก็คงได้4 ตัว แต่ถ้าเข้าอีกก็น่าจะได้ฟุกนะเนี่ยเห็นไหมนี่คือจุดยิงนะครับ นี่ตรงนี้คือจุดถ่ายคือจะมุมข้างล่างหน่อย จุดยิงก็จะเป็นข้างบนนี้นะ ตรงรูนี่นะตรงนี้นิดนึง คือเอา ไอ้ ลดเสียงนะครับมันแนบกับนี่คือ มันพลาดไม่ได้นะคือเอามาแนบกับตัวนี้คือแค่พิงไว้อย่างเงี้ย ยิงนะเพราะว่า คือผมนั่งไกลจากจุดซุ่มนิดนึงนะเพราะว่า คือนั่งใกล้บางทีแล้วสอดปืนออกไปมันเห็นนะครับก็เลยต้องตั้งกล้องให้ไกลจากไอ้ ตัว บังไผ่นิดนึงครับ แล้วก็ใส่เก็บเสียงเพื่อ ให้มันนำกระสุนไปให้พ้นกับ กิ่งไม้ที่เราทำบังไฟไผ่ไว้เนี่ยเพราะว่า ผมเคยทำ ผมเคยแบบ ยิงออกซุ่มออกจาก ที่มันมีกิ่งไม้อย่างเงี้ยคือ กล้องมันพ้นนะกล้องที่เราเล็งอะพ้นแต่กระสุนนะบางทีมันไป ติดตามกิ่งไม้อะไรเงี้ยก็เลยต้องใส่เก็บเสียงเพื่อให้มันนำร่อง ออกไปก่อนนะครับคือเพราะว่าเรานั่งจากไกล เพราะเรานั่งไกลจาก ตรงที่เราทำบังไผ่ไว้นะ คือถ้านั่งใกล้เกินก็ไม่ได้นั่งไกลก็อย่างที่บอกนะ นั่งไกลบางทีสอดปืนออกไปก็เห็น พอนั่งไกลก็คือ ปลายปืนก็ไม่ถึงกับ กิ่งไม้ที่เราบังไว้ก็เลยต้องใส่ เก็บเสียงเพื่อให้มันยาวให้มัน พ้นไปนิดนึงนะให้นำส่งกระสุนไปโอเคครับโอ้ย4 ตัวแล้ววะเนี่ยไม่พลาดเลยนะเนี่ย ฟุกมากเลยนะครับคือมันระยะไม่ไกลด้วยนะ เนี่ยจริง จริงมันซูมได้เยอะกว่านี้นะแต่ว่าถ้าซูมเยอะมันจะแตกนะโอเคครับเดี๋ยวมารอลุ้นกันดู ว่าจะเข้าอีกสักตัวไหมถ้าเข้าก็โชคดีไปถ้าไม่เข้าก็เนี่ยนะ4 ตัว โอเคครับตอนนี้ก็เริ่มสายแล้วนะครับ ผมว่าน่าจะ ถึงเวลาใกล้กลับแล้วเพราะว่าวันนี้ผมรีบนะ คือ8-9 โมงแล้วน่าจะ9 โมงกว่าแล้ว ถือว่าเกินคาดนะวันนี้4 ตัวดู ก็จริง ถ้ากล้องซูมเยอะมันจะแตกนะ เห็นไหม มันกินไปนิดเดียวนะ เมื่อกี้ผมไปดูก็ด้านซ้ายนี่กินเอาไปแค่สองลูกนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เห็นไหม กินแค่หัวนิดๆเดียวเอง กินอย่างละนิดนะ แต่ว่ากระรอกเยอะนะ แต่ว่ามันกินน้อย เมื่อเทียบกับเขาลูกที่ผม ที่ว่าเจอลูกงูจงอางอะ อันนั้นน่ะ โห แค่วันสองวันนี้นะ มันกินซะเกลี้ยงเลยครับ แล้วก็มีลิงด้วยฝั่งนู้น แต่ว่าเขาฝั่งนี้มันน่าจะไกลจากเขาลูกใหญ่นะ มันก็เลยลิงไม่มีนะฮะ หนูก็น่าจะน้อยด้วยแล้ว พอดูนะ เห็นไหม เห็นไหม มันกินไปนิดเดียวจริงนะเนี่ย หวีฝั่งนู้นก็กินไปพอสมควร แต่ว่าโดยรวมอะ ถือว่าถ้าเทียบกระรอกกับกระรอกแล้วมันกินน้อยมากเลยตรงเนี้ย เพราะว่าอาหารมันเยอะนะ ข้างหลังผมเนี่ย ปักขึ้นไปนี่จะเป็นสวนปาล์มนะ ใหญ่มาก คือแถวนี้จะมีสวนปาล์ม สวนผลไม้เยอะนะฮะ มันก็เลยมีอาหารกินค่อนข้างเยอะ คือร้องฝั่งนู้นก็เยอะ ร้องสูงแสดงว่ามันอาจจะกินพวกผลไม้หรือหลักๆก็คือปาล์มแหละ ปาล์มมันจะกินเยอะนะ แต่ว่าปาล์มอะต้องจังหวะที่มันต้นสุกแบบข้างๆป่าจริงๆนะ ถึงจะซุ่มได้ แต่ว่าถ้าเกิด <coughs> ช่วงที่เขาตัดปาล์มไปแล้วอะ บางทีจะไปกินตรงกลางๆสวนนะ เราก็ไม่รู้ว่ามันไปลงตรงไหนนะ ไม่คุ้มการที่ไปซุ่ม ก็โอเคนะครับ วันนี้ถือว่าเกินคาดเนาะ เดี๋ยวไม่แน่ เดี๋ยวถ้าผมว่าง ผมอาจจะเข้ามาอีกนะครับ แล้วก็เอาอาหารมาเติมเรื่อยๆ อาทิตย์หน้าอาจจะมายิงจุดเดิมนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวรอดูอีกทีนะ ดูโอกาสแล้วก็ดูอะไรหลายๆอย่างนะ เดี๋ยวดูก่อน แต่วันนี้ถือว่าเกินคาดนะ เฮ้ย อะไรไหวๆอยู่ตรงนั้น กระรอกหรือเปล่า คือไหวเล็กๆงั้นน่าจะไม่ใช่นะ คือโอเคนะครับ สี่ตัวเนาะ วันนี้หมายนี้ถือว่าเกินคาดเนาะ โอ้ นั่น กระรอกไหม อ๋อ ไอตัวหน้าแหลมนะครับ หน้าแหลม ตัวนี้ไม่เอามันนะ น่าจะเป็นตัวเดิมเนี่ย วนไปวนมาอยู่แล้ว โอเค ปล่อยให้น้องกินไปนะครับ ตัวหน้าแหลม ก็จะได้เรียกกระรอกมา กระรอกเยอะ แต่ว่าไม่ค่อยลงนะ หมายนี้ ก็แปลกใจอยู่ แต่ว่าสี่ตัวถือว่าเกินคาดนะครับ โอเคครับ แค่นี้แหละ เหมือนฝนจะลงเม็ดด้วย ขอบคุณครับ